ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Back BasicOne นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับใน EP ที่ 5 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมเร่งเสียงขึ้นดีกว่า สุดแล้ว โอเค ก็คือ EP ที่แล้วผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรกันล่ะครับ วันนี้ผมว่าจะหาทรัพยากรนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาทรัพยากรแล้วก็มาตกแต่งบ้านแล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่ด้วย ก็คือโครงการต่อไปที่ผมจะทำก็คือฟาร์มเหล็กครับผม ฟาร์มเหล็กอัตโนมัติเนาะ แต่ก็คือตอนนี้ปัญหาของผมที่จะทำฟาร์มเหล็กก็คือมันจะติดอยู่อย่างนึง ไม่จะทำฟาร์มเหล็กเหรอ ผมทำฟาร์มข้าวก่อนดีกว่า ผมว่าน่าจะทำฟาร์มข้าวก่อนนะแล้วค่อยทำฟาร์มเหล็กเนาะ เพราะว่าเราไม่มี มันต้องใช้เพาะสัตว์ไง ฟาร์มข้าวก็จำเป็นนะครับ โอเค ผมจะลากไก่ขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะ พอทำฟาร์มข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาทรัพยากร พอไปหาทรัพยากรเสร็จเราก็จะมาทำฟาร์มเหล็กกันต่อครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไก่ลงไป เอาลงไปเสริม เอาลงไป ลงไปสิครับ ลงไปสิครับ เนี่ยเขาโดดอะ ไม่รู้โดดทำไม เอาโห ผักลอยแล้วเรียวเลย มานี่ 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 อ่ะ มันจะลงก็ลงเอง โอเค ก็ดีครับผม ดูไก่หมูนะ โอเค ก็ได้ผลผลิตมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำฟาร์มข้าว ผมจะทำไว้ตรงไหนดี ต้องดูก่อนว่าผมจะเอาฟาร์มเหล็กไว้ตรงไหน ฟาร์มเหล็กผมน่าจะเอาไว้ตรงนี้ครับ ตรงน้ำเนี่ยเนาะ แล้วจะเกาะกลางเดี๋ยวเนี่ยทำขึ้นตรงนี้เนาะ ปั๊บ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 มานี่ โอเค แล้วก็ ทำขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ผมเบื่อไอ้น้องตั้นตัวนั้นจัง โอเค เดี๋ยวผมจะทำไว้ตรงโน้นนะครับ เป็นฟาร์มเหล็กเนาะ แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มข้าวผมจะเอามาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า โอเคครับผม ถือขวานนี้ไม่ต้องถามครับว่าเอาไปทำอะไร ตัดไม้ครับผม ไม้ผมที่ตัดมาเมื่อกี้นี้ก็สร้างบ้านหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตัดไม้กันต่อ ผมจะหาไอ้นั่นด้วย ไอ้อะไรนะ แอปเปิลด้วยดิ หายากจังเลย ทีเดียวก็ไปแล้วครับ ผมทำ2อันไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง ทำไว้2อัน ผมจำได้ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยว ผมขอจับเวลาก่อนนะครับ เริ่มจับเวลา โอเคเนาะ มันเปิดไฟไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ
มีอยู่ในกระเป๋านี่
โอเคเดี๋ยวเรา ก็คือมัน ไงเนี่ย โอเคนะครับ โอเคน่าจะจับแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะ มันจะได้ไม่ต้องเกินเวลาเหมือนคลิปที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ามันคลิปที่ผ่านมานั้นผมทำแบบมันเกินเวลามาเยอะเลยเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงตลอดผมจะตัดออกก็ยังไงอยู่ผมก็เลย เอาไปทั้งดุ้นเลยครับ โอเค ผมจะเอา oak wood ไปเยอะๆแล้วกันเพราะว่าผมต้องการไอ้แอปเปิลจาก oak wood ส่วนไม้ขาวก็เดี๋ยว มันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันใช้สร้างบ้านอย่างเดียวนะผมว่า โอเคโอเค ก็เดี๋ยวนี้อาจจะ ผมก็อาจจะฟาร์มไอ้ทรัพยากรไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ครับผมจะตัดนะตัดยาวๆครับผม โอเค
โอ้โห
ตัดไปเรื่อยครับตัดไปเรื่อยๆเนาะ ก็เดี๋ยวรอให้ไอ้ แอปเปิลมัน drop แล้วกันครับผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ ได้มาสัก ผมการแอปเปิลอย่างน้อยสัก3ลูกก็ยังดีครับ
มีอะไร
<coughs> เพราะว่าฟาร์มเหล็กผมต้องใช้ไง ฟาร์มเหล็กผมต้องใช้แอปเปิลทองครับผม โอเคเดี๋ยวไม้หนึ่งเสียดายครับนี่แน่ เสียดายครับผมต้องเสียดายนะครับ
ลงทะเบียน โอนาเจ็ด หลักฐานนี้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันการลงทะเบียน
โอเค ตัดเรื่อยๆเลย โอเคครับผม
หมูไทยแก้วใหญ่
3ตรงนู้นพื้นที่โล่งดีนะผมว่า
แก้วใหญ่
สวยดี แต่ก็ยัง ผมก็ไม่อยากไปสร้างตรงจุดไกลจุดสปาไงเพราะว่ามันเวลาผม
เนี่ย
ตายแล้วแบบเผื่อเตียงผมขุดออกอะไรเงี้ยมันก็จะมาเกิดตรงนี้ไงแล้วผมขี้เกียจวิ่งไปนั่นแหละครับคือปัญหา
ทั้งฐานนี้
ถ้าเกิดไปทำไกลมากๆครับเวลาแบบเราเกิดมาใหม่เนาะบางคนอาจจะไม่รู้ครับแบบถ้าเกิดเราตายแล้วเราต้องกลับมาเกิดตรงที่เกิดตอนแรกใช่ไหมครับ โอเค มันตัดไม่เกลี้ยงหรอกผมก็ตัดไว้อะเหลือไว้บ้างอะไรบ้างนะ
ใส่ไว้ใส่ไว้บ่จะได้นับบ่
แต่ถ้าเกิดอนาคตเนี่ยผมถ้าเกิดผมอาจจะ ผมจะเอาไอ้เขาลูกนี้ออกก็ได้บางที
ในกระเป๋าเขาบ่ กระเป๋าห้านเออ
ผมจะเอาเขาลูกนี้ออกเพราะว่ามัน
ใส่ไว้เลยบ่จะได้นับบ่
บัง ผมจะทำให้มันเรียบไปเลยผมจะทำให้มันเรียบเป็นแนวเดียวกันไปเลย โอเคครับ โอเคผมก็ ได้ไม้เกี่ยนแล้ว
กินหยังก็บอกว่าไปเมื่อวานนี้เหี้ย
ชุดหนึ่งกับอีก 13ก็น่าจะพอแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้ก็รอให้
ใส่ไว้อะ
แอปเปิล drop ผมได้ยังวะผมก็ยังไม่ได้สักอันเลยนี่วะ ก็เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มหาตอนที่ต้องการใช้จริงๆแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำไอ้นี่ก่อน
เลย
ทำที่ ผมหมั่นไส้อ่ะมานี่มา เนี่ยผมชอบ คลิปผมมันจะยาวเพราะอะไรครับเนี่ยผมชอบไปแบบเห็นไอ้นู่นนี่อยากทำผมเจอนู่นนี่นั่นเข้าผมก็แบบเหลวไหลไปเรื่อยทะเลถลายไปเรื่อยอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วไก่มันขึ้นมาได้ไง
ไปเมื่อวานนี้ก็1,100
ไก่มันจะขึ้นมาได้ไง ว่าผมจะปิดละ ปิดไหมปิดดีไหม ปิดดีไหมฮะ มันจะดันกันขึ้นมาทำไมเนี่ย
ดีใจด้วยฟัง
เอา แล้วก็ให้กินไปเลย ก็ดีใช่ไหม โอเค โอเค ได้กินไปทำไมเนี่ย โอเคเมื่อเราเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนดีกว่าครับ ที่ไหนจะสุขใจเท่าบ้านเราใช่ไหมครับผม เนี่ย ไหนก็มาละ จัดเลยแล้วกันครับ
น้อย
เนี่ยมันออกมาได้เห็นไหม ผมว่าผมน่าจะปิดได้ละ ก็คือที่มันออกได้ก็เพราะแบบมันโดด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 ครับโดดพอโดดแล้วตัวที่สองก็โดดตามนะโดดตามแล้วก็ตัวหนึ่งตัวแรกนั้นก็จะ เหยียบหัวตัวที่สองขึ้นมา เอาเปรียบเพื่อนเหยียบหัวเพื่อนเพื่อเอาตัวเองรอดเนี่ย ไม่ดีครับไม่ดีนะอย่าไปทำตามนะผม <coughs> ไม่ใช่ว่าไก่พวกนั้นมันเป็นเพราะแบบ ไม่ใช่ว่าไก่พวกนั้นมันออกมาใช่ไหมมันไม่ใช่สปาวใช่ไหมมันออกมาจากไอ้เครื่องนั่นผมใช่ไหม ทำให้ครบวงจรอีกแล้วผมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอา stone slab ไปใส่อีกสัก2ชั้นแล้วกันครับน่าจะไม่มีปัญหาละ เฮ้ยมันหายากว่ะผมว่ามันจะเสียเวลามาหาไอ้ นี่เกินไปหรือเปล่า แต่มันก็ยังอยู่ใน หัวข้อของวันนี้ก็คือผมจะทำฟาร์มข้าวใช่ไหมก็มาหาเมล็ดข้าวมันก็ไม่ได้นอกเรื่องใช่ไหมครับ
แต่มันไม่ค่อยเด็ด
โอเคไม่น่าจะนอกเรื่องเนาะ
เก็บไว้ดีๆ
โอ้ยไหนทั้งนั้น
เราทางตกเข้าตกออกตกไปแหละที่จับ
มีวัวเด็กวัวโตวัวเด็กโอเคเดี๋ยวเรา เนี่ยครับไก่ เขาก็จะไข่ เนี่ยวิ่งเล่นกันใหญ่เลย ผมก็จะเก็บไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาปาให้มันสปาวเนาะ จะทำอันนี้มาเพิ่มป่ะ <coughs>
นอนให้พัก
โอเค
กูจะเล่นอะไรเถอะ
เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ขึ้นมาเพิ่ม
อ้าว
ก็มันก็ต้องทำไอ้นี่เพิ่มอีกใช่ไหม นี่ไงนี่ไง อันนี้
ลงรถไว้ให้บุ่มเนี่ย
โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมทำไอ้นี่เพิ่ม ดูสิน้องเขาจะเกิดได้ไหม
มันไม่
น้องเขาจะขึ้นได้ไหมครับ
น้ำ ไม่เคย
นี่เอา
แต่ว่านาทางอุทยาน
โอเค
คือไว้ นี่ก็
พอป่าวะพอเนาะน่าจะพอแหละ
ใส่กับ
บอกว่ากลัวกลัวกลัวตากแดดเลยให้ลูกเรา หมาไง หมามันบอกว่าได้ตามที่เที่ยว
โอเคน่าจะประมาณนี้ แค่นี้ก็น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วครับ
ตามก็บ่คืออีกเขาบ่ละ
โอเค
น้องบ่ตะคิด
ผมขอขุดตรงนี้ออกก่อนผมจะใส่แค่มัน
โอ้กูบ่ไปสร้างมันลงมันเอา
เนี่ยให้มันอยู่ในระดับนี้เพราะว่ามันจะทำให้ไอ้ monster ขึ้นมา spawn ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลา หลอกล่อไอ้ที่มันออกมาเข้าไปอีกทีนึง โอเคเก็บไข่ไปด้วย เอาแล้วไปไหนหมดอ่ะ มาเร็วมาเร็ว มาสิ โอเคครับ
บ่เป็นตะกรอดเอาไว้ให้นะ
มาเลยมา แล้วเห็นน้องไก่เมินผมอีกแล้ว มา โอเค ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ <coughs> ก็เราก็ลงไปเทต่อ มา ขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้
ซื้อมาให้
แล้วผมจะมาเติมเรื่อยๆดีกว่า
เอาอย่างให้ก็
เดี๋ยวนี้ผมจะ
ให้หยิบให้ซะอันนี้อ่ะ
ถังน้ำผมอยู่ข้างล่างใช่ไหม
บอกให้แม่เอาให้มันก็
ถังน้ำอยู่ข้างล่าง ผมก็ต้องไปเอาถังน้ำอีกใช่ไหม
ให้แต่ผู้อื่นใช่ไหม
ลงไปแล้ว damage ความสูงที่มันจะทำ เราได้ให้เราเจ็บได้เนี่ยก็จะสูงประมาณ3บล็อกนะครับผม คือถ้าเกิดเราตก
เป็นข้าวโพด
ในความสูงที่ประมาณ 3 บล็อกเนี่ยก็จะไม่เป็นอะไรนะ
เขามาฮอดปุ๊บ เอามาส่งเขาใช่ไหมนะ
แต่ถ้าเกิดเกินนั้น 3บล็อกนี่ ก็เจ็บครับผม ก็อย่าไปตกแล้วกันนะ
วนหาไว้ให้อยู่
คือ
บอกไปใส่หุ้นก็ได้
เดี๋ยวเขาก็แห้งครับ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใส่หุ้นก็ได้
เพราะไม่มีน้ำครับ แล้วผมว่าจะเอาไอ้นั่นมาเพาะด้วยไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ชูก้าครับ ผมจะชูก้ามาเพาะ เพิ่มนะครับ โอเค โอเค นี่กันผมจะทำไว้แถวๆนี้แหละ น้ำ1บล็อกนะครับ โอเควางเลยครับผม โอเค น้ำ1บล็อกมันจะไปได้อย่าง4บล็อกนะครับ 3 4 โอเค 1 2 3 4 นี่ครับ น้ำหนึ่งบล็อกจะทำให้พื้น เปียกได้4บล็อกนะครับ
เราเล่นอยู่ปะ
4 โอเค
เงียบลง
นี่มาถึงนี่ มาถึงนี่ นี่ ยาวๆแล้วครับผม ผมก็ทำไว้เผื่อ แต่มัน เอ้ย คือ โอเค เดี๋ยวเขาก็แห้งไป
มันไล่
เดี๋ยวเขาก็แห้งเอง เดี๋ยวเขาก็แห้งเอง
แล้วเพิ่มมึงนะ บทมึงบทเวียนไหม ดูดิ โทรศัพท์ไปอีกเลย
แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราเอาดินเพิ่มครับ มีบล็อกดินอยู่เนาะ โอเค ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้ ผมจะทำไอ้นี่กั้นไว้ดีไหม ทำไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ทำไอ้ รั้ว อ้อมๆไว้ เอาไหม ผมกันไอ้พวกแบบ วัวเวอร์เข้าไปเหยียบอะไรเงี้ย นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอ เคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรมาตกลงตรงนี้มันจะ ทำให้ดินผมแห้งครับ โอเค ถ้าผมจะทำไอ้นั่นมาล้อมรอบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำรั้วครับ รั้วมาล้อมอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็น่าจะพอหรือยัง
M C M
โอเค ม้าไอ้โครงกระดูกนั้นก็ปล่อยให้อยู่แถวๆนี้ไปก่อนแล้วกันครับ มีแอปเปิลหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปดูก่อน ไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้นะ
มันจะไม่ขุดแล้วเนี่ย เนี่ย โอเค ก็ปล่อยเขาไว้แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่มาเพิ่ม มาป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ทำรั้วครับ ต้องได้ใช้ชัวร์ๆอยู่แล้ว ทำได้แค่2 9 10 โอเค เดี๋ยวทำไปสัก10ชุดแล้วกันครับ 50 นี่แล้วกัน โอเค ผมต้องทำบล็อกดินมาถึงนี่เลย ต้องทำบล็อกดินมานี่ด้วย โอเคครับ ทำมาเรื่อยๆเลย เราทำทางเข้าไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ ของผมเต็ม เมื่อผมยังไม่ได้ย้ายกล่องเข้ามาข้างในเลยว่ะ โอเค จะมาอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ อ้าวผมมีแอปเปิลอยู่1ลูกใช่ไหม เมื่อกี้เห็น ถ้าตามไม่ฝาดก็น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำอันนี้ไว้ นี่ อย่างนี้ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทำ อันนี้ไว้เลยแล้วกัน ผมว่าจะทำไอ้นั่นมา ลอยๆมานี่ แล้วก็เดี๋ยวทำไฟไปตรงกลางเนาะ
ต้องแบบนี้โอ้โห มันจึงมา ยี่ห้อนะ
โอเคเราทำ bone meal กันรัวๆเลยครับ ผมจะเพาะพันธุ์ข้าวโยรัวๆเลยนะครับ 1 2 3 1 3โอเค แล้วก็จะ ผมมีท็อตไหม มีเนี่ยเดี๋ยวผมปักท็อตไว้ก่อนดีกว่า โอเค
มา
ผมยินเสียงซอมบี้เดินมาแล้ว แหมไม่ส่งเสียง เราก็จะปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยครับ เพราะเขาทำอะไรเราไม่ได้ ผมก็อยากได้ชุดเกราะเขามากเลย เอ้ย เพลิน โอเค โอ้โห ไม่พอ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเติม กันทีหลังก็ได้นะครับ ได้8โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขุดรัวๆครับ ขุดรัวๆเลยครับ โอเค ผมว่าทำ นี่ไง หมดแล้วจ้ะ นี่แหละครับ มีโบนเมลก็ดีไปอีกอย่างสบายไป ผมถึงอยากได้ไอ้นั่นไง ผมถึงอยากได้ไอ้ อะไรนะ ผมถึงอยากได้สปาวไอ้สเกลตันไง เนี่ยมันจะสะดวกมากเลยครับ ถ้ามีเนาะ ถ้ามีได้มันก็จะสะดวกเราใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ผมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม นี่ไง โอเค ก็เดี๋ยวพอไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ส่วนไอ้อะไรนะ แครอทเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน โอ้โห แล้วขาดทุนแล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวแครอทเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนะว่าจะไปเอาไหม แครอทก็หาไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวเรา ตบซอมบี้แล้วมันก็ drop มาครับ แครอทกับไอ้นั่น แครอทกับไอ้อะไรนะ แครอทกับไอ้อะไรนะ ผมว่าไม่ มันจะระเบิดใต้บ้านผม เผื่อมันระเบิดมันจะสวยนะ โอเค โอเค ก็ลืมปิดนะ ปิด เปิดทำไมล่ะ <coughs> พวกแครอทพวกอะไรเนี่ยเราก็หาได้จากเนี่ยครับ จากซอมบี้อะเนาะ บึ้มครับ ไม่บึ้มครับ บึ้มครับ เราต้องถอยจากไอ้นี่ก่อน ผมไม่ชอบที่สองชั้นอย่างนี้เลย โอเค ตอนผมก็ ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้นะ ก็เก็บหมดแล้วครับผม จังหวะนี้ผมเก็บเอาหมดทุกอย่าง creeper spawn เยอะเกินไปละ ผมว่ามัน มาผี มาผีบังด้วย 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 โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วครับ creeper เพราะผมไม่ชอบพวก creeper เลย โอเค เราก็เอาพวกนี้ครับมา ประทังชีวิตแล้วช่วงนี้ ผมทำกล่องอันนี้ดีกว่า นี่ไง โอเค ไว้ข้างในไหมหรือไว้ข้างนอกดีวะ ผมไว้ข้างในมันจะ ไว้ข้างในดีกว่า ในมุมนี้ โอเค ไม่ต้องการเราก็เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องการก็เก็บไว้ครับ ตอนนี้ก็ เก็บใส่มั่วไปก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็อยากได้ไอ้นั่นตอนเนี้ย ไอ้ซอมบี้วิลเลเจอร์ นะผมได้ยิน skeleton มาจากไหน เข้ามาจากไหน โอเค เปลี่ยนหูฟังแป๊บนึงครับ ผมใส่หูฟังผิดข้างแล้ว ตอนใส่ก็ไม่ได้ดูครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนี้ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผมได้ยินจากฝั่งโน้น ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ <coughs> ไหนวะ ก็ช่างเขาครับ เดี๋ยวเรามาทำ น่าจะอยู่ใต้ดินนะผมว่า เขาน่าจะสปาอยู่ใต้ดินครับ โอเค เราทำฟาร์มข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ นี่ผมอยากเล่นนอกรอบอ่ะ ก็คือผมอยากจะ แต่ก็ไม่อยากเล่นนอกรอบ ก็คือ EP หน้าผมจะไอ้นั่นไง ผมจะไอออกไป ขุดรัวๆแล้ว ขุดดินรัวๆเลย ขุดหินรัวๆเลย เพราะว่าไอ้ ถ้าเกิดจะทำไอ้เนี่ย ทำฟาร์มเหล็กอ่ะ มันต้องใช้หินเยอะมากเลยครับ ไม่ต่ำกว่า10ชุดแน่นอนเลย เดี๋ยวในจังหวะที่ผมไปขุด เดี๋ยว EP หน้าผมจะขุดแบบ ขุดหินแล้วกันครับ ผมน่าจะไม่ได้อัดลงแล้วกันเนาะ เพราะว่าขุดหินนี่น่าเบื่อมากเลย ก็คือถ้าเกิด ผมจะไม่คิดว่าผมเปิดเสกของแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ พอผมขุดเสร็จเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูตรงที่ผมขุดนะครับ มันก็จะมีหลักฐานอยู่ว่าผมขุดจริงๆนะครับ ไม่ได้เสกใช่ไหม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ เพราะว่าคลิปหน้าผมจะไอ้นั่นแล้ว ผมจะไปหา ฟาร์มเหล็กเนาะตอนนี้ผมก็ทำฟาร์มข้าวเรียบร้อย ก็ EP นี้ก็ ทำฟาร์มข้าวแล้วกันครับผม แต่ถ้าเกิด มีไอ้ทรัพยากรเยอะๆผมอาจจะทำเป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัติในทีหลังครับผม ตอนนี้ก็ทำฟาร์มข้าวแบบนี้ไปก่อนเนาะ โอเคครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมดูแป๊บนึงนะ โอเคน่าจะ30นาทีแล้วครับ ก็คลิปนี้ผมก็ ขอจากกันไปแค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าผมจะ ไปขุดดินขุดหินขุดทรายขุดนู่นนี่นั่นแล้วครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ